สวัสดีครับ กลับมาอีก episode นะครับ กับ Patrick the one you know นะครับ ก็คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่มาถ่ายรถ daily ของผมเนี่ยคืออะไร รถ daily ในที่นี้ก็คือใช้งานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยได้ขับสบาย ซึ่งข้างหลังผมเนี่ยก็คือ Mercedes-Benz e300 Coupe นะครับ เท่าที่ทุกคนเห็นนะครับ รถที่แบบผมใช้เป็นรถ daily ทุกวันเลยเนี่ย ก็คือ Mercedes-Benz e300 Coupe นะครับ คืออย่างนี้ผมมาอยากจะได้รถที่แบบว่ามันขับสบาย และโดยที่มันเป็น 2 ประตูด้วย ก็เลยต้องเลือกเป็นพวกคูเป้อะไรอย่างนี้ แล้วที่มันนั่งสบายแบบกว้าง แล้วก็เหมาะกับผู้ชาย ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละไอ E Coupe เนี่ยแบบเหมาะสำหรับผมนะ ที่แบบว่าจะใช้งานทุกวันช่วงล่างนิ่มขับสบายอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านผมเนี่ยก็คือจริงก็แอบเป็นแฟน Mercedes-Benz อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบคือใช้มาตั้งนานแล้วแล้วชอบแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดี service ก็ดี แล้วก็ที่บ้านชอบรุ่น E-Class อยู่แล้ว เพราะว่ามันใช้แบบ daily มัน practical มันใช้ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเก็บของได้เยอะ และพื้นที่มันก็เหมาะกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนจริงๆแล้วรถที่ผมใช้เรียกว่าคันแรกเลยที่แบบขับไปมหาลัยหรือขับไปเรียนก็คือ E Coupe เนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นตัว gen ก่อนหน้านี้ ตัวนั้นมันดีมากคือมันดีอ่ะมันขับสบายคือสตาร์ททุกครั้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือแบบใช้ได้ตลอดก็คือเป็นรถ daily วิ่งเป็นแสนโลนะรู้สึกว่าวิ่งประมาณ150,000 170,000โลแล้วยังใช้งานได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทนทีนี้ก็เลยพอมันออกรุ่นใหม่คือเลยต้องซื้อแล้วรุ่นใหม่เนี่ยจริงๆ interior หรืออะไรเงี้ยมันสวยมากๆเลย คือไม่รู้ผมชอบดีไซน์ interior ของ Mercedes-Benz นะครับหน้าจอที่แบบใหญ่พวงมาลัยเบามันขับแล้วมันสบายขับแล้วแบบชิลๆมากแล้วซึ่งคันนี้เนี่ยช่วงล่างมันก็ถามว่า performance ดีไหมไม่ได้ดีนะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าเวลาโยกแรงหรืออะไรมุดอะไรเงี้ยมีอาการเรือ แต่ว่าเพียงแค่ถ้าเราขับไปต่างจังหวัดแล้ววิ่งไปไกลๆอย่างเงี้ยมันสบายด้วยช่วงล่างที่เซ็ตมาให้เพื่อ comfort มากกว่าตัวเก่านะเอาจริงๆถ้าเทียบมันรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยความกระด้างเนี่ยน้อยกว่าตัวเก่า ก็คือแบบขับชิลๆได้ทุกวันแล้วเป็น 2 ประตู แล้วทุกอย่างข้างในก็สวยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะ Mercedes-Benz e300 Coupe เนี่ยทุกวันนี้จะไม่มีแล้วนะครับ จะมีเป็นตัว 200 ทาง Mercedes-Benz เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเข้ามาแล้ว ซึ่งคันนี้เนี่ยมีแรงม้าอยู่ 240 แรงม้านะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาเครื่อง 300 เข้ามาอีกนะ เพราะว่าแบบจริงๆรถสปอร์ตก็มีแรงหน่อยเหอะ เครื่อง 200 มันก็เล็กไปหน่อยอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร คือจริงๆแล้วรถคันนี้มันไม่ได้ว่าจะต้องมาซิ่งอะไรมากมาย เน้นแบบใช้งานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เน้นแบบขับชิลๆรับสาวไปกินข้าว รับสาวอีกแล้วรถทุกคันรับสาว คันนี้จะมีเปลี่ยนโหมดได้ประมาณ 5 โหมดนะ ก็คือจะมี Eco Mode ซึ่งมันจะประหยัดน้ำมัน เวลาปล่อยคันเร่งวิ่งเร็วๆเนี่ย มันก็จะมี Glide Mode ด้วย ซึ่งมันจะปล่อยให้รถมันไหลไปเอง ประหยัดน้ำมันเหมือนไม่ใช่เครื่องยนต์ แล้วก็ Comfort Mode ก็จะเป็นที่ขับสบายพวงมาลัยเบา เปลี่ยนมาอีกก็จะเป็นโหมดแบบ Sport Mode ซึ่งมันก็จะสปอร์ตมากขึ้น Gear Ratio ก็จะลดลงมาต่ำลง แล้วก็จะมี Sport Plus ซึ่งก็คือแบบว่าเป็นโหมด sporty ที่สุดเลยของ Mercedes-Benz e300 Coupe นะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งคือโหมด individual ก็คือเราตั้งเองเลยว่าอยากจะให้พวงมาลัยหนักเท่าไหร่ อยากจะให้เกียร์ ratio เป็นยังไง อยากจะให้การขับขี่ที่สปอร์ตแบบว่า adapt ให้มันเป็นเข้ากับตัวเอง ตั้งค่าให้มันเข้ากับคนขับอย่างเงี้ย คือจริงๆอ่ะตอนนี้อยู่ใน comfort เสียงมันก็จะไม่ธรรมดา จริงๆแล้วคันนี้เสียงมันก็ไม่ได้ดังอะไรหรอก แต่เพียงแค่มันเหมือน amplify เสียงออกจากลำโพงนะ เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนโหมดสปอร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงออกมา ตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะ เข้าไปโหมดสปอร์ตอ่ะปึ๊บ เมื่ออาจจะได้ยินนะ แบบมันเหมือนกับเสียงมันจะเหมือนออกลำโพงนิด แต่เอาจริงๆนะคนไม่บอกคนก็ไม่รู้นะบางทีอะ แต่กล้องนี่ตัวเก่งเลย <laughs> คือมันก็ไม่ได้แบบหวือหวาแรงอะไรมาก แต่ว่าเหยียบก็ขึ้นน่ะ คือจะขึ้นแซงจะเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ แต่มันจะมีโหมด Sport Plus อีกก็คือพอเปลี่ยนเป็น Sport Plus เสียงก็จะแบบอันนี้มากขึ้นหน่อย มันก็โอเคนะ เอาจริงๆ โอเคสำหรับรถ daily เลยอะพอเหยียบก็ขึ้นนะ พอเหยียบมันก็ pick up speed ได้โอเคเลย มันก็โอเค เฮ้ย S Class คันนี้มีติด rack ข้างบนด้วย มีติด rack อยู่ข้างบนด้วย <laughs> ถ้าพูดถึง look ของมันอะภายนอกอะไรเงี้ยมันดูสวยนะ เอาจริงๆมันดูใหญ่เทียบกับตัว generation เก่าเนี่ยมันจะดูแบบจะเหลี่ยมๆมากกว่า แล้วก็พอมารุ่นใหม่เนี่ยมันจะดีไซน์ให้ดูแบบมนมากขึ้น เอาจริงความดีไซน์สปอร์ตจะลดลง แต่ว่ามันจะดูหรูหรามากขึ้น interior แน่นอนชอบเลยครั้งแรกที่เห็นคือไฟนี่เปลี่ยนได้ 64 สีเลยนะ คือ interior ambient light เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเออแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้ถ้าได้ยินเสียงมันจะมี braking assist ด้วยก็คือสมมติคันข้างหน้าเบรกแล้วเรายังไม่เบรกเนี่ยมันก็จะเตือนว่าแบบเอ้ยข้างหน้าเบรกนะแล้วถ้าเราเข้าไปใกล้ๆจริงๆมันจะเบรกให้เองด้วย ถามว่าฟีเจอร์นี้ดีไหมก็ดีถ้าเกิดสำหรับคนขับ cruising ไกลๆธรรมดากันเผลออะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบมุดหรืออะไรนะ พูดเลยว่าถ้าเวลามุดแล้วเข้าไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเบรกให้เองมันเสียจังหวะ คือสมมติว่าเราจะมุดแบบปุ๊บแล้วอยู่ดีมันนึกว่าเราไม่ได้เบรกอย่างเงี้ยแล้วมันเบรกให้เองเนี่ยมันเสียจังหวะอยู่ดีล้อพืดผมก็ปิดอยู่บ่อยๆนะบางทีอะถ้าเกิดเวลาจะซิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเรียนสายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็ยังไงก็ตามก็ขับรถแบบ safety นะครับ พูดถึง interior คันนี้ต่อนะ ก็คือส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบดีไซน์ interior ของ Mercedes-Benz นะครับ รุ่นใหม่ๆ อะไรอย่างงี้มา มันเหมือนกับมันให้หน้าจอใหญ่แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้รถ electric อะไรรถไฟฟ้า ให้หน้าจอมาที่ใหญ่ ๆ ให้ดูแบบว่าไฮเทคมากๆ แต่ว่า Mercedes-Benz เนี่ยมันก็ยังคงความที่แบบเป็น Mercedes-Benz อะคือมันจะต้องมีจอใหญ่ ๆ คือตอนแรกรุ่นนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นหน้าจอมาจาก S Coupe S Class เลยนะครับ คือมันเหมือนกับแชร์ดีไซน์กับรถ class ที่มันแพงกว่า Luxury กว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแน่นอนคันนี้เนี่ยมีเครื่องเสียง Burmester ด้วย เครื่องเสียงอันนี้เนี่ยปกติจะเป็นออปชันแพงๆ อยู่ใน Porsche ออปชันนั้นหลายแสน แต่ว่า Mercedes-Benz เนี่ยให้มาฟรี แต่แน่นอนมันคนละเกรดแหละ เหมือนกับ Burmester เนี่ยเขาแบบว่า co กับ Mercedes-Benz เลยว่าโอเคจะทำลำโพงให้ และซึ่งในพวกรุ่นแพงๆ ของ Mercedes-Benz เนี่ยจะเป็น Burmester High End ซึ่งแบบเสียงจะดีกว่านี้เยอะ อันนี้คือที่เขาแถมมาให้กับรถ แต่มีโลโก้ Burmester นี่คือแบบดีมาก เพราะว่า Burmester นี่เป็นแบรนด์ที่แบบเป็นเครื่องเสียง Hi-Fi ในบ้านที่แบบแพงอ่ะเป็น High End นะคือเริ่มต้นก็มีหลายแสนแล้วอะแค่ลำโพงตั้งพื้นของเขาอะไรเงี้ยมาติดอยู่ใน Mercedes-Benz เนี่ยก็ดูดีมาก คือจริงๆ แล้วคลิปนี้กะจะว่าไม่ได้มารีวิวอะไรคันนี้มากมายนะ ถ้าอยากดูรีวิวคันนี้นะ แบบ in depth ว่ามันมีอะไรบ้าง ไปดูทาง Life of Car ได้เลยนะ เคยเอารถผมไปรีวิวอยู่คันนี้ โหนานมากตอนนั้นเคยไปพัทยากันแล้วก็ขับคันนี้ไปอะไรเงี้ยไปรีวิว คันนี้เนี่ยออกกับทาง Mercedes-Benz Star Flag นะครับ เป็น authorized dealer เลยของ Mercedes-Benz Thailand นะครับ Oh my god แล้วไม่ใช่เสียงรถผมนะ <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะว่าแต่งอะไรไปบ้าง คือจริงๆอะผมก็แน่นอนผู้ชายอะนะ มีเบนซ์มี BM ก็ต้องแต่งเท่าหน่อยแหละ แต่ทีเนี้ยสไตล์การแต่งของผมอะก็จะเป็นแบบไม่ได้เยอะมาก ก็คือแบบเปลี่ยนกระจัง เปลี่ยน diffuser อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้จะพาดูรอบคันเลยนะ แล้วว่าที่ที่ผมเลือกแต่งเนี่ยมันถูก <laughs> ถ้าใครอยากจะแต่งรถอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้แบบไปแต่งที่ถูกๆนะที่มันดีอะไรเงี้ย ถูกและดี เออใช่ ถูกและดีมีอยู่จริง หรือเปล่าเดี๋ยวไปดู <laughs> เออคันนี้เนี่ยที่เลือกเป็นแบบรถ daily เนี่ยอีกอย่างคือมันแบบพื้นที่ข้างหลังก็มีdog seat นั่งไป 4 คนก็นั่งได้ ข้างหลังก็แบบ ใช้แบบเตะเปิดแบบสบาย จะปิดก็เตะเปิดก็ได้ นี่ ก็คือมันก็มีพื้นที่เก็บข้างหลัง แบบเวลาขนของอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ และอีกอย่างที่จะให้ดูนะมันที่ชอบคือมันไม่มีเสา B คือเวลาเปิดเนี่ยมันจะแบบโล่งหมดเลย ไปไหนน้อง ตรงนี้ก็เปิดได้ก็คือเป็น glass roof ข้างบนนะครับ ก็คือเปิดเป็นแบบปิดม่านมาก็ได้ แล้วก็จะเปิดโล่งเลยก็ได้ seat belt ก็ยื่นออกมาให้ คือทุกอย่างมันให้แบบความสะดวกสบาย แน่นอนอย่างที่เคยบอกในคลิป Yaris บ่อยๆ ว่าแบบถ้าเกิดอยากจะขับสบายหรืออะไรเนี่ยให้ไปขับ Benz ขับ BM อะไรอย่างงี้นะ ถ้าเกิดแบบว่าต้องการดิบๆก็ไปขับ GR Yaris ขับเกียร์ manual อะไรอย่างงี้ คือถามว่าคันนี้แรงไหมก็โอเคนะ มันก็ 240 แรงม้า ถามว่าผมห่วงเรื่อง performance มากไหมกันรถ daily ก็ไม่ได้มากขอให้เหยียบขึ้นก็พอ แล้วก็นั่งสบายขับสบายอะไรอย่างงี้ build quality ของ Benz เนี่ย interior หรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันดูแบบมีราคาจับไปตรงไหนก็แบบเออโอเค เป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีไฟ ambient light สวย แล้วเบาะก็มาอย่างนี้เลยเป็น two tone ก็อย่างที่บอกนะว่าคลิปเนี้ยคงไม่ได้แบบรีวิวอะไรจ๋ามากกับรถคันนี้ แค่จะบอกว่าคันนี้เป็นรถ daily แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง แล้วไปแต่งที่ไหน เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า จริงๆแล้วอ่ะที่เมื่อกี้บอกรถ daily ของผมก็คือคันนี้ประหยัดน้ำมัน <laughs> มาเดี๋ยวต่อไปนะ เราจะมาดูว่าคันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้าง คือตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ Fitment Thailand Auto Parts นะครับ ผมมาแต่งทุกอย่างที่นี่เลย แล้วเดี๋ยวจะมา walk around ให้ดู แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีแขกรับเชิญอาเซียนะครับ
โอ้ยขอร้องเลย
เถ้าแก่ เดี๋ยวจะมาดูเถ้าแก่ของ Fitment Thailand Auto Parts นะครับ ตาวนะครับ มา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างกิจการรุ่งเรืองไหมครับตอนนี้
ก็ไม่ค่อยหรอกครับก็เรื่อยๆครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวจะมาพาดูรอบรถดีกว่า คือแพทริกเนี่ยแต่งกับตาวเนี่ยทุกอย่างเลยที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าถึงขั้นแบบ wrap รถด้วยนะ ก็คือ wrap พวก trim ดำอะไรอย่างเงี้ยก็คือ wrap ที่นี่เลย one stop service เลย
แน่นอนแน่นอน
ใช่ใช่คือทุกอย่างจะทำอะไรทำที่นี่ได้เลย
ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวให้ดูเลยนะว่าข้างหน้าเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น
ไอเป็นกริล
ใช่เป็น grille แบบสไตล์แบบไอ
อืม E หกสามใช
E63 ใช่
่
แต่ทีนี้ตอนแรกเนี่ย E Coupe แบบมันจะมีขอบเงินด้านข้างตรงนี้ พอเปลี่ยนกระจังอ่ะมันจะติดอยู่พระเอกเลยไม่ค่อยชอบ แต่ว่าก็เลยไป wrap เป็นสีดำตรงขอบนี้นี่แล้วก็คือแบบอย่างนี้เนี่ยจริงๆมันมีให้เลือกหลายแบบนะกระจังหน้าเนี่ยจะเลือกเป็นสีดำก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
จะเป็นสีดำล้วนเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบเป็น matte black ก็ได้ใช่ไหมเป็นสีด้านอะไรอย่างนี้
ได้เลือกได้หมดครับ
ใช่แล้วก็ คือบอกได้หมดเลยอยากได้เป็นยังไง แล้วก็ดาวกระจกข้างหน้านี้
อ่า
คือตอนแรกที่เอามาเนี่ยมันจะเป็น
ดาวหลุม
ใช่เป็นดาวหลุมใช่
ดาวหลุมทั่วไปครับผม
ก็เลยเปลี่ยนให้มันดูแบบให้มันดูมีอะไรมากขึ้นอะไรให้มันรับกับกระจังกรอบไม่เกี่ยวนะกรอบ
อ่า
Raindrive กรอบปอร์เช่
<laughs>
<laughs> โอเค อีกอย่างที่ทำนะคือไปทำแม็กมาคันนี้ไปทำแม็กเป็นสีดำพอหลังๆมาแล้วเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วเอาพูดตามตรงเลยเพราะว่าแบบเวลาถ่ายรูปขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้เลยว่าทำแม็กเป็นสีดำแล้วมันทำให้ล้อมันดูเล็กลงพอเราถ่ายรูปมันเหมือนหายไปเลยจริงๆแล้วอยากจะให้มันมี trim แบบเป็นสีเงินตรงขอบหน่อยอะไรอย่างงี้นะจะดูดีมากขึ้นอะไรอย่างงี้อีกอย่างคืออันนี้เนี่ยก็
อ่า
wrap ที่ตาวนะ ปกติแล้วขอบพวกเบนซ์หรือว่า BM บางรุ่นเนี่ย
สีเงิน
ใช่ มันจะเป็นแบบเป็นโครเมียม
โครเมียม
trim ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าอยากจะให้เป็นสีดำแต่ก็ยังคงอยากจะให้มีความแบบหรูด้วยอยากมีโครเมียมบ้างก็เลยเว้นตรงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยมาดูข้างหลังอีกอย่างนะที่เปลี่ยนคือนี่เป็น diffuser ข้างหลัง
Diffuser อันนี้บังคับซื้อ
บังคับซื้อใช่ล่อซื้อเนี่ยโดนล่อซื้อ <laughs> คือ diffuser ข้างหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนสไตล์แบบ E53 อะครับคือเหมือนในตัว Mercedes-Benz E53 AMG อะครับเป็น quad exhaust อย่างนี้จะเป็น exhaust ออกสี่ข้าง จะเป็นท่อกลม ตอนแรกเดี๋ยวเปิดรูปให้ดู exhaust ปกติของ E Coupe อะมันจะเป็นแบบท่อคู่
เหลี่ยมๆสองฝั่ง
ใช่สองฝั่งแล้วซึ่งส่วนตัวดูแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่รู้นะสังเกตมันทำให้รถตูดมันดูเล็กลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้มันดูเป็นแบบ sporty มากขึ้น ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบ diffuser อย่างนี้
ราคาไม่แพงครับ ไม่แพงถ้าอยากรู้ก็ทักมาดูทักมาดู
ทุกอย่างเลยนะในร้านนี้ถ้าเกิดมาแต่งนะ แล้วบอกว่ามาจาก The One You Know นะเดี๋ยวลดให้พิเศษ
ใช่ลดให้พิเศษพิเศษ
<laughs> แพงพิเศษ
แพงพิเศษอีก 5%
<laughs> ไม่หรอกไม่หรอกเออบอกตาวได้เลยติดต่อมาหรือคุยกับคนทางที่นี่นะครับ
ได้
บอกว่ามาจากทาง The One You Know นะ เดี๋ยวเขาจะคิดราคาให้ถูกพิเศษ
ได้เลยไม่มีปัญหา
แล้วก็เดี๋ยวก่อนอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อมี paddle shift ข้างใน
ใช่ใช่คืออันนี้นี่โดนล่อซื้ออีกแล้ว <laughs> คือไอ้ paddle shift ตัวเนี้ยจริงๆ มันไม่ได้จากโรงงานไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ จากโรงงานจะเป็นแค่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีแบบว่าสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เป็นติดเพิ่มนะครับทำให้ดูแบบ sporty มากขึ้น เราจะเลือกเป็นสีแดง เป็นสีดำเป็นสีคาร์บอนก็มีเป็นหุ้มคาร์บอน หรือว่าจะเป็นแบบสีเงินอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมตาว
ได้ได้
อย่างนี้ไม่แพงเนาะแบบไม่เท่าไหร่เองอะ
ไม่แพงไม่กี่ตังค์อันนี้ไม่กี่ตังค์เป็น add-on เข้าไปนี่เป็น add-on เข้าไป
เออเป็น add-on อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆแล้วคันนี้ก็คือผมอ่ะอยากจะแต่งแบบให้ดูแบบไม่ดูเยอะจนเกินไปอะไรเงี้ยแบบใช้ daily ได้ คือให้มันดูสวยก็พอ สังเกตว่าสปอยเลอร์หลังเออสปอยเลอร์หลังอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ติดอะไรเงี้ยก็คืออยากจะให้ดูแบบ clean clean อะไรเงี้ย
เออ
เอออีกอย่างก็คือแบบติดไฟสองพื้นเป็นโลโก้ AMG นะครับ
แต่มันไม่เห็น
ใช่แต่มันไม่เห็นตอนกลางวันต้องตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ มันก็แบบเพิ่มเป็นแบบ gadget อะนะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อันนี้นะรถผมเดี๋ยวมาให้ดูที่ร้านดีกว่าว่าทำรถอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้
นี่ก็รถลูกค้าหมดเลยนะเนี่ย
ลูกค้าหมดเลยครับลูกค้าหมดเลยมีรถผมคันเดียว
ลูกค้าหมดเลย
แล้วนอกนั้นรถลูกค้าหมดเลย
แล้วรถนี้ไปไหน
โดนแงะเรียบร้อย
โดนแงะ
ส่วนด้านหน้าขูดมา
ถามจริง
จริงเลย
คือที่นี่เนี่ยไม่ได้แต่งแค่เบนซ์หรืออะไรนะ แต่ว่าแต่งทั้งแบบ BM แต่งรถยุโรปหมดอะเอาจริง
แต่งหมดเลยแต่งหมดเลย
เอาผ่านยังมีเลย
เอาผ่านเอาผ่าน
เอาผ่านยังมีเลย
เวลไฟมีหมดครับ
เฮ้ยแต่มาเดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า คันนี้แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวให้เรียกเจ้าของมาด้วยดีกว่า
วันนี้เจ้าของมาด้วยเจ้าของมาด้วย
อ่า
พี่โอ๊กนะครับพี่โอ๊ก
พี่โอ๊ก
ได้แต่งอะไรไปบ้างครับพี่
คันนี้เป็น part M ทั้งคันเนอะก็มีพวกชุดคาร์บอนกันชนอะไรพวกนี้
คือคันนี้อาจจะแต่งให้เหมือนแบบ M3 อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
จริงๆอ่ะตอนแรกเอามาคือโจทย์ก็คือแต่งให้มันเป็นทรงM3 M3 style แต่ว่ามันไม่ได้จะทำโป่งทำอะไรให้มันเหมือนแบบ100%ใช่
นี่มันเปลี่ยนไปเยอะนะ ตอนแรกเป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมพี่
ใช่ตัวสปอร์ตเลย
สปอร์ตแล้วก็มาทำเป็น part M3
ใช่ครับ
แล้วก็มาเติมพวกงานคาร์บอนจุกจิกแกก็เติมไปเรื่อยๆของเขาอะ
ก็ค่อยๆเติม
เออค่อยๆเติมไป
โดนล่อซื้อไปเรื่อย
เรื่อย
ใช่ก็
ๆมันไปเรื่อย
ทำเสร็จมาปุ๊บไอ้ตาบอกพี่ปลายท่อนี่ต้อง M นะ
ต้อง M
เออ
M
ต้อง M นะ โดนไปอีก
โดนไปอีก
เออ
ๆ แล้วก็มาดูด้านข้างรถบ้างดีกว่า นี่เปลี่ยนกับตาวด้วยป่ะแม็ก
คันนี้พวกกันนะไอ้ตาวสั่งให้ใช่ไอ้ตาว
อ๋อ ก็คือจะสั่งแม็กก็คือสั่งจากตาวได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ก็คือจะสั่งแม็กยี่ห้ออะไรก็บอกเขาได้เลย อยากจะได้แบบไหน
เป็น BBS FIR สีนี้ขอบ 19 ใช่
อันนี้พวกแบบคาร์บอนอะไร
งานของตาวนะฮะ
งานตาว
อันนี้
ไม่ก็จะเป็นเปลี่ยนแบบ
เปลี่ยนทั้งชิ้นเลย replacement
side mirror replacement เลยก็คือแบบว่าจะไม่ได้ครอบนะครับจะเป็นแบบถอดแล้วใส่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือจริงๆอ่ะมันจะมีของแต่งหลายแบบมากคือเข้ามาคุยกันได้ก่อน
ก็คุยกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร คุยกันก่อนก็ได้
ไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ไล่กลับ
อะไรครับ
อยู่แล้ว
กลับก็เปิดประตูเองไง
เปิดเองอยู่แล้ว
โอเคโอเคอ่ะข้างหน้า
อันนี้ก็เป็นกระจังหน้าทรง M3 แต่ขอบขอบก็จะเป็นคาร์บอนแล้วยิ่งคันนี้ทำไปนานมากทำไปประมาณเกือบ3 ปีแล้วไหม
2 ปี
2 ปีกว่า2 ปีกว่าเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคิ้วซ้ายขวาของมันเป็นแบบเข้าไปเลย ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ลิ้นใส่ไหนมาก็ไม่รู้ แต่สวยดีครับผมสวยดีสวยดี
เราจะไม่พูดชื่อร้าน
ไม่พูดอยู่แล้วไม่พูดอยู่แล้วใช่ ไม่ได้ประมาณนี้แล้วมีภายในไหมจำไม่ได้แล้ว
ภายในมีหัวเกียร์ไง
อ๋อที่ผมอยู่นี่ก็ใส่ให้ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอ่ะไอตามันบอกว่าลูกค้าเขาสั่งไว้แต่เขาไม่เอาฐานที่มันเป็นคาร์บอนนะเนาะมันก็เลยบอกว่าพี่โอ๊คฝากแปะไว้รถพี่หน่อยพี่ มันก็เอามาแปะแล้วมันก็เก็บตังค์
ใช่
มัน
ต้องอย่างนี้แหละ
แต่สวยนะก็สวยนะ
ใช่ใช่ลองเปิดดูได้
หัวเกียร์
นี่ครับก็จะเป็นคาร์บอนหัวเกียร์คาร์บอนแล้วก็ฐานเกียร์เป็นคาร์บอน
คือบอกกับทางตาวได้เลยว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันหาได้หมดอ่ะ
หาได้หมดครับหาได้หมดครับ
จะถูกจะแพง
จะดีไม่ดีอีกเรื่อง
โอเคโอเคมีอะไรอีกวะ
อันนี้หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดินไปดูรถคันอื่นกันดีกว่า
แค่นี้ก็หล่อแล้ว
ก็พอเมื่อกี้ดู BM เสร็จแล้วมาดูเบนซ์อีกคันหนึ่งอันนี้เป็น C Coupe นะครับ
C 200 Coupe เนาะพี่เนาะ facelift สีขาว ทีนี้เนี่ยคันนี้ยังทำไม่เสร็จดีเลย พอดีเขามีธุระต้องใช้รถนิดนึงยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้อะไรอย่างงี้กันเลย ก็คันนี้เนี่ยตอนแรกเป็น C 200 Coupe facelift พี่เขาให้โจทย์มาว่าทำไงก็ได้ให้มันดุผมก็เลยจัดชุดใหญ่ให้เลยที่จริงมีฝาโปร่งด้วยยังไม่ได้ทำของยังไม่ถึงในชุดก็จะเป็น part 63 นะครับกันชนหน้าแก้มแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนฝาแต่นี่ฝาเดิมนะกระจังหน้าทรง GT สีดำไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ทำตรงนี้เป็นคาร์บอนก็เอาของเดิมเนี่ยเป็นหุ้มผ้าคาร์บอนเลยลายสวยอย่างนี้เลยพอมาพูดถึงด้านข้างเนี่ยพี่เขาอยากได้ล้อที่ดุแปลกใหม่ที่สำคัญต้องแท้ไม่เอาล้อก๊อปไม่เอาอันนี้เป็นล้อ BBS CCR ที่เขาบอกว่าต้องการล้อตัวนี้เลยแล้วพอดีเอ้ยมีอยู่พอดีก็เลยเอาเลยขอบ 19 นะครับตรงรุ่นทุกอย่างยาง Michelin Pilot Sport 4S ขับดีมากเลยนะยางตัวนี้โอเคมากๆแล้วยิ่งใส่คู่กับ BBS หล่อเลยครับทีนี้
คันนี้เปลี่ยน suspension มาเปลี่ยนโช้คมา
เปลี่ยนสปริง
อ๋อเปลี่ยนสปริงอย่างเดียว
รู้สึกอะไร H&R ป่ะตอนนั้นใช่ครับ
เลยดูเตี้ยลงนะดีเลย
จะตรงครับเขาจัดให้
อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกมันตูดมาจากโด่งๆมา
ตูดโด่งก็เลยจัดทรงใส่สปริงหน่อย H&R อันนี้ก็จะเป็น diff ทรง 63 facelift นะครับ minor change แล้วก็สปอยเลอร์นี่ก็เป็นทรง facelift เหมือนกันจะมีโหนกๆขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะพี่เขาชอบอย่างงี้ไม่ชอบแบบเรียบๆธรรมดาแล้วก็คิ้วหลังอันนี้เป็นผ้าอิตาลีแท้นะครับไม่มีวันเหลืองไม่มีวันพองเลยตัวนี้ นะครับตัวนี้นี่ขายดีมากเลยมากี่คนก็ซื้อตัวนี้นะครับที่จริงคันนี้ทำภายในด้วยนะภายในทำเยอะมากเลยเดี๋ยว
ดู interior ด้วย
นี่ไง สวยมากภายในนะครับ อย่างแรกพี่เขาทำก็คือจะมีคอนโซลกลางคาร์บอนนะครับ อันนี้ไม่ใช่แบบแปะนะ คือถอดของเก่าใส่ของใหม่เข้าไปเลย แล้วก็ไฟช่องแอร์ แอร์ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟช่องแอร์นะครับ เปลี่ยนได้ 64 สีเลย
แบบติด ambient light
ใช่ แล้วพวงมาลัยก็จะเปลี่ยนปกติเนี่ยพวงมาลัยจะไม่ใช่ AMG อย่างนี้ อันนี้เป็นทำเป็นพวงมาลัย AMG มีอิตาลี Alcantara คาร์บอนนะครับบนล่างนะครับผม แล้วก็ paddle shift เนี่ยเมื่อกี้เป็นแบบ add on แต่อันนี้เนี่ยเป็นแบบถอดของเก่าออกใส่ของใหม่เป็นคาร์บอนเข้าไปเลยนะครับ
แต่นี่ก็คือติดกับตาหมดเลย
หมดเลยหมดเลยครับ
คือเอารถมาปุ๊บก็เอามาทำเลยขับจากศูนย์ก็มาที่นี่เลยแล้วก็เอารถทิ้งทำเลย
ออกมาวันแรกก็
ทำมานี่
ก็มานี่เลย
แล้วก็รอไปอีก 6 เดือน
รอไปอีกประมาณ 2 ปี
พูดเล่น
ก็รอของอยู่ตอนนี้ก็ช่วงนี้ขนส่งช้านิดนึง ฝาโปรงโลโก้บางทีบางอย่างมันขาดสต็อกกระทันหันก็นะ ก็ยังมาไม่ถึงกันอะไรเงี้ยแต่ก็ทยอยมาเรื่อยๆ
ก็ถ้าอยากรีบได้ก็รีบติดต่อมา
ก็มาเติม รีบได้ต้องรีบติดต่อไว้ก่อน บางอย่างมีเลยก็ใส่ให้เลย ประมาณนี้
แล้วก็คันต่อไปนะครับ Fortuner ก็รอเปลี่ยนล้ออันนี้นะครับ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้ล้อใส่คันนู้นล้อใส่คันนู้น
คันไหนกันอ๋อคันนู้นเหรอ
ล้อใส่
ไม่ได้ใส่ Fortuner เหรอ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ Fortuner เปลี่ยนมาแล้ว
มาแต่งที่นี่ไม่มีที่นั่งให้นั่งนะครับ ดูลูกค้า
ปูเสือ
ปูเสือเอาเองเอาเต็นท์มาด้วยก็ได้นะครับ
เย็นๆก็มีหมูกระทะ
เย็นๆหมูกระทะอะไรอย่างงี้นะ ดูคันต่อไปก็ New 3 Series นะก็เข้ามาแต่งแล้ว
อันนี้ตัวปัจจุบันเนี่ยแหละก็เป็นซีรีส์3นะครับ G20 M Sport แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยพิเศษตรงที่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ 330e นะ เป็น 330i M Sport ก็คือไม่มีไฟฟ้าเลยเป็นเบนซิน pure เลย ทีเนี้ยเขาออกรถมาก็ตอนเนี้ยขาดแค่ล้อ แต่นอกนั้นนะออกมาปุ๊บก็มาใส่กับผมหมดเลย
ก็เอาผ่านคันนี้มาทำเลยนี่ทำเอาผ่านเหมือนกันนะ ไม่ใช่ทำแค่เบนซ์
แต่อันนี้อาจจะเห็นว่าเป็น Alphard อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้Vellfire แต่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็น Alphard เราก็เปลี่ยนให้ ก็เปลี่ยนหมดเลย แต่นี่ยังทำไม่เสร็จนะค้างยังงานค้างอยู่เลย เปลี่ยนฝาโปรงแก้มกันชนไอ้พวกคิ้วโครเมียมโลโก้ทุกอย่างเนี่ยเราเปลี่ยนหมดเลย แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วแล้วนะฮะ ไฟลูกแก้ว 3 ดวงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟท้าย diffuser หลัง
ก็คือแปลงหมดเลย
ทุกอย่างเลยอ่ะ
แปลงหมดเลย
เป็น Alphard เลยก็สวยดีแล้วแต่ความชอบของ
แล้วแต่ความชอบ
ลูกค้าด้วยใช่ อันนี้ก็เดี๋ยว
อยากจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าอยากแปลงอย่างเงี้ยต้องมีงบประมาณเท่าไหร่
ถ้าแปลงหมดนี่นะ ไม่แพงอ่ะ ประมาณ 200,000 ประมาณเนี้ยแต่ทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างรวมไฟรวมอะไรมาประมาณนี้นะ ประมาณนี้ใช่ แต่คือสุดท้ายก็ต้องมี option ให้ลูกค้าเลือกอยู่ดีว่า
ใช่ใช่
เขาต้องการจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็พูดราคาเบื้องต้นไว้ก่อน
หรือว่าถ้าไม่อยากแปลงแต่อยากแต่งก็ได้
แต่งได้แต่งได้มีมี
ใช่
part หมดเลย ภายนงภายในทำได้หมดนะครับ
โอเคโอเค เดินไปต่อต่อ
เฟี้ยว
อันนี้คือรถใครครับเนี่ย
รถผมเอง
รถเจ้าสำนักแต่ง
รถผมเองแต่ยังไม่ได้ล้างเลย
อันนี้ก็ทำเองแน่นอนอยู่แล้วแหม
ทำเอง
มีอะไรบ้างคันนี้เนี่ยคือแปลงเป็น63นะ
อ๋อคันนี้63อยู่แล้วครับไม่ใช่
เอาไม่ใช่
อันนี้เนี่ยก็ทำเหมือนที่ทำของรถลูกค้านี่แหละคือการที่ทำให้รถลูกค้าออกมาดีที่สุดเนี่ยอะไรที่เราว่าเฮ้ยไม่ชัวร์นู่นนี่เราว่าเราลงกับรถตัวเองก่อนดีกว่าก่อนที่ไปทำให้รถลูกค้านะครับผมก็ทำเปลี่ยนกันชนหน้าเนี่ยแหละกันชนหน้าแก้มฝาเปลี่ยนหมดกระจังอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีลิ้นแต่ลิ้นผมเลือกเป็นงานสีดำเงาไม่ได้เลือกเป็นคาร์บอนแล้วก็แต่ไส้ในก็ทำเป็นคาร์บอนเหมือนกันกระจกข้างก็เป็นงาน pure คาร์บอนแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งไฟเลี้ยววิ่งเป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวลองดู ล็อกรถก็อย่างนี้ มันเป็นไฟเลี้ยววิ่งไฟเลี้ยววิ่งมันก็จะเป็น gadget นิดหน่อย
gadget นิดหน่อย
เล็กน้อย
อ๋อสามารถทำได้ไฟเลี้ยว
ทำได้
เวลาเปิดไฟลงไฟเลี้ยวมันก็จะเป็นวิ่ง
วิ่งหมดเลยครับวิ่งอย่างเดียวแล้วก็ภายในก็จะเป็นพวงมาลัยทรง63 Edition 1 เลยนะครับเป็นอิตาลี Alcantara ทั้งพวงเลยแล้วข้างล่างก็จะมีเขียนว่า AMG Edition 1
เปลี่ยนพวงมาลัยเป็น Alcantara อะไร
คอนโซลกลางก็คาร์บอนแดงนะเหมือน63 Edition 1 เลย
คาร์บอนแดงนี่คือจีนแดงป่ะครับ
จีนแดงครับใช่ แบบ63 Edition 1 เลยเป็นคาร์บอนสีแดงก็
อ๋อมันจะมีเหลื่อมแบบสีแดงอะไรอย่างงี้นะ
ก็บางคนก็ว่าสวยนะบางคนก็บอกไม่สวยก็
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
คือจริงๆแล้วคือการแต่งรถเนี่ยมันอยู่ที่ taste ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันสามารถ customize ได้หมดเลยอย่างของผมเองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ชอบคาร์บอนไฟเบอร์อะไรข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้สั่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์แล้วอยากให้มีโครมบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบตามใจชอบเลย แล้วก็
มันแล้วแต่ taste คนเนาะ
ใช่แล้วแต่ taste คนแต่ว่า fitment ทำได้หมดทุกอย่าง
ทำได้หมดทำได้หมดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นคาร์บอนแท้เป็น Autoclave Prepreg นะครับของโบค่าดีไซน์ตรงรุ่นเลยเป็นทรง63นี่แหละ แล้วก็มีเหมือนเดิมคิ้วหลังคาร์บอนอันนี้ก็เป็นอิตาลีคาร์บอนเหมือนกันอันนี้ก็สติกเกอร์นั่งแปะเล่นเฉยๆให้มันลายสวยๆ
ก็ถ้าจะ wrap จะอะไรก็ที่ตาวได้เลยนะมาคุยกันก่อนเลย
ใช่ แล้วก็จะมีแบบเนี่ยเราบอกว่าเราเป็นแท็กซี่ ใช่
เป็นพาร์ทไทม์นะครับ
คือพาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์
ไม่ใช่
แท็กซี่เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็มี diffuser อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่
ท่อทำด้วยนี่
ท่อทำเดี๋ยวเบิร์นให้ฟังเดี๋ยว
เบิร์นให้ฟัง
ใช่ นี่ นี่ Sport Plus ละ เครื่องมันร้อนแล้ว
เอ้ยคันมีคันหนึ่งกำลังทำอยู่เลยอันนี้เป็นรถลูกค้า
ใช่รถลูกค้ามาเมื่อเช้านี้เลย
โดนแล้วอันนี้คือ C Class
180
อ๋อ180เลยก็คือมาแปลงเลย
อันนี้จงใจมาแปลงโดยเฉพาะเลย
อันนี้นี่คือจะแปลงทั้งคันเลยไหม
ทั้งคันแต่ฝาโปรงยังไม่มา
ก็ จะกลายเป็นแบบอย่างนี้เลยใช่ไหม
เหมือนอย่างนี้เลย
อ๋อ
แต่แค่มีเส้นๆตรงนี้มาเพราะลูกค้าอยากได้เหมือน facelift ก่อน facelift มันจะไม่มีเส้นไง facelift มันจะมีเส้นอันนั้นเองที่ต่างกันแล้วก็ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันต่างกันแผงตรงกลางแค่นั้นน่ะ
แล้วถ้าแปลงทั้งคันเนี่ยปกติแล้วใช้เวลาประมาณกี่วัน
ทำสีรวมติดตั้งเบ็ดเสร็จก็ 4-5 วันประมาณเนี้ย
4-5 วัน
4-5 วันไม่นาน
แล้วแต่งานด้วย
แล้วแต่งานด้วยว่าแต่ถ้าเป็นกันชน Exclusive อย่างเงี้ยก็อาจจะ 7 วัน เพราะว่ากันชน Exclusive มันก็ไม่เหมือนกับพวกกันชนอวงกาศ AMG เราต้องเปลี่ยนเยอะมากต้องเบิกแผงด้านในนิดหน่อยมาด้วย ก็เลยอาจจะใช้เวลาทำนิดนึงอะไรเงี้ยคันนี้ก็เปลี่ยนฝาโปร่งเหมือนกันแต่ฝาโปร่งยังไม่มาเช่นเคย แต่เดี๋ยว
ไม่มาเช่นเคย
โลโก้ดาวจมให้เขาก่อน ตอนแรกเป็นตัว Exclusive เลย C180 Exclusive แล้วก็ใส่ part เป็น 63 Facelift
โอเค ถ้าอยากจะได้แบบแปลงจาก C Class เนี่ยปกติเนี่ยแปลงให้เหมือนกับ C63 เลยอย่างเงี้ยเท่าไหร่
เบื้องต้นมันก็ไม่ถึงแสนอะแต่90,000เบื้องต้นนะ
แต่ว่าถ้าบอกว่ามาจาก The One You Know นะครับ เหลือ 20,000
เหลือ 250,000 ไม่แต่อันนี้ก็มันแล้วแต่ลูกค้า option ว่าเขาจะแต่งเติมตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เบื้องต้นก็ประมาณเนี้ย8-9 หมื่นก็เป็นงานพลาสติก PP หมดเลยทำสีติดตั้งให้ครบหมดครับใช่
ได้
Come to me
อันนี้ก็สวยไม่สวยก็ลองคอมเมนต์ดูนะ คือแบบแต่งแบบพยายามจะให้ดูแบบเหมือนไม่ค่อยแต่งอะแต่จะให้แบบดูเรียบๆไม่อยากจะแต่งอะไรเยอะหนึ่งก็คือเงินไม่ค่อยมีด้วย แล้วก็สองคือแบบอยากจะให้ดูแบบ clean clean
clean clean เนี่ย
เพราะอะไรรู้ป่ะ
คนขับเนี่ย
เพราะเจ้าของร้านหลอกกูไม่ได้หรอก
ธรรมดาธรรมดา ผมหลอกเขาไม่ได้ทันที นี่ก็พยายามหลอกอยู่เหมือนกัน
ผมไม่ใช่คนหัวอ่อนไง ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะแต่ง Benz BM Audi
ได้หมดครับ
ได้หมดเลยนะแบรนด์ยุโรปอะไรเงี้ย
ได้หมดเลย
ได้ถึงขนาดแบบ
ซูเปอร์คาร์
ซูเปอร์คาร์ได้เลยนะ ก็คือลองมาคุยกับตาวดู 488 ของเพื่อนก็เคยมาแต่งนะ
อ๋อ
ของพี่ฟิล์มอ่ะก็เคยมาแต่งกับ Fitment นะ ติด carbon fiber part อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ด้านหน้าด้านหน้า
ใช่ใช่ก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดสนใจเนี่ยเข้ามาแต่งอะไรเงี้ยบอกว่ามาจาก The One You Know Channel นะครับ
เดี๋ยวลดราคาพิเศษให้
ลดราคาพิเศษให้ตาวพูดแล้ว
พิเศษให้พิเศษให้พิเศษให้
ถ้ามันไม่ลดมาฟ้องได้เลย
ฟ้องได้เลยครับลดให้ลดให้พิเศษ
โอเคโอเคได้อย่างงี้ก็วันนี้ก็เป็น vlog แบบชิวๆนะ ให้ดูรถ daily ของผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูว่าที่แต่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปติดตามเพจ Fitment ด้วย
ขอบคุณมากครับ
ติดตามเพจใน Instagram แล้วก็ใน Facebook
อ่า
ใน Facebook Page นะครับ
ใช่ครับ
ก็ไปติดตามแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งด้วย
ได้
โอเคอย่างงี้วันนี้ไปแล้วเจอกัน
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตกใจ คือรถมันเงียบมาก